ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมล่าบอสด้วยปืน M4 SEMI นะครับมาดูกันว่า M4 SEMI เนี่ยจะใช้ยิงบอสทั้งหมดกี่นัดนะครับบอสถึงจะตายนะซึ่ง M4 SEMI เนี่ยยิงได้ทีละนัดนะไม่ใช่ปืนกลรัวนะครับทุกคนส่วนสกานี่ไม่ต้องสงสัยนะว่าผมว่าได้มายังไงนะเพราะว่าผมตอนที่ผมตายจาก EP ที่แล้วนะเมืองบนสุดนะตัวนี้แล้วผมก็วิ่งไปประจำจุดแล้วเจอบอสนะครับก็เลยยิงได้สกามาใครยังไม่ดูนะคลิปที่ผมตาย <laughs> แล้วแบบบวกกับเขาแหละจุดเกิดนะตรงจุดเกิดแต่ว่าเขาไม่ตายเพราะว่าเขาใส่ไนโปรครับแล้วผมใส่หมวกเนี่ยไอเนี้ยธรรมดาเนี่ยอันนี้เลยผมใส่ <laughs> แล้วเขาก็ทิ้งไว้ให้ผมเนี่ยลงไปเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วนะไปดูได้นะเมืองบนสุดเดี๋ยวมาดูกันว่าเมืองบนสุดวันนี้ประวัติศาสตร์เราจะซ้ำรอยหรือเปล่าแล้วก็เราจะได้ของอะไรมาบ้างเราจะคุ้มไหมนะครับคลิปนี้โอเคครับผมทุกคนไปครับลุยพรีเมียมผมหมดแล้วนะไม่ซื้อแล้วเพราะว่าผมเช่าพรีเมียมมาทีไรผมเล่นวันแค่วันละ3ชั่วโมงก็เลยรู้สึกว่ามันไม่คุ้มต่อการที่ผมซื้อพรีเมียมมา3วัน90บาทวันละ30บาทเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่คุ้มนะครับก็เลยตัดสินใจไม่เช่าดีกว่านะครับมีพรีเมียมมันดีคือเลยดีสุดเลยดีกว่าที่ไม่มีเยอะเลยอ่ะหนึ่งคือได้ดอลลาร์เยอะครับจากการยิงบอสอะเก็บจากบอสอะได้เยอะกว่าครึ่งหนึ่งนะประมาณครึ่งได้เยอะกว่าที่ไม่มีพรีเมียมมากแล้ว2ได้ EXP เยอะกว่าที่ไม่มีพรีเมียมครับไม่มีพรีเมียมได้ EXP จากบอส250ถ้ามีพรีเมียมได้500ครับทุกคนแล้วผมเล่นไม่คุ้มไงผมก็เลยตัดสินใจไม่เช่าละกันใครที่เล่นแบบฟาร์มทั้งวันอะไรเงี้ยก็คุ้มไปมาดูกันวันนี้เตรียมมาแค่8แม็กนะผมไม่รู้ว่าจะใช้มันจะพอหรือเปล่าสำหรับ M4 SEMI อ่ะผมทำมาหลายปืนแล้วใครอยากดูปืนไหนที่เอาไปล่าบอสอ่ะลองพิมพ์ดูนะครับล่าบอสด้วยปืนนู้นปืนนี้นะใครอยากดูใครอยากรู้ว่าปืนนี้ใช้ยิงบอสกี่นัดตายนะครับมาดูกัน M4 SEMI ของเราจะใช้ยิงบอสกี่นัดนะครับท่านผู้ชมต้องมองดูตลอดนะระแวงไม่ใช่อะไร3แม็กผ่านไปครับท่านผู้ชม M4 ใช้4แม็กเอ้ย M4 ใช้6แม็กนะครับผ่านไป5แล้วเอ้ยอะไรอะกระสุนเบี้ยวเหรอ6แม็กผ่านไปโอเคลั่นไปประมาณ2นัดเห็นไหมได้ EXP แค่250นะโอ้ได้ RA ด้วยเหลือกี่นัดเนี่ยเหลือ6นัดลั่นไปประมาณ2นัดเหลือ8นัดนะใช้ไป200นัดเลยนะประมาณนั้นนะครับทุกคนสำหรับ M4 SEMI 200 นัดเลยนะ มันยิงรัวไม่ได้ไง มันก็เลยต้องใช้เยอะหน่อยนะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับ M4 SEMI ก็ 200 นัดเนาะ ตามนั้นนะครับ ตัวนี้ skill ยังไม่เต็มด้วยแหละนะ มันก็เลยต้องใช้เยอะหน่อยนะ ใครจะใช้ปืนไหนยิงก็ผมแนะนำให้เป็นปืนกลรัวดีกว่า ถ้าจะเอามายิงบอสนะ แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็เป็น PKM ดีกว่าทุกคน ประมาณ 100 นัด บอสก็ตายแล้วนะสำหรับ PKM แม็กหนึ่งยิงได้ 2 ตัวเลยนะ PKM อะ เตรียมไป 5 แม็กอะ 10 ก็ได้ ก็ยิงได้ 10 ตัวแล้วอะ เออ <laughs> หยุดไหน หยุดไหนกันแน่ เอาให้แน่นะ ไอ้สัส บทจะหยุดก็หยุด บทจะเดินก็เดิน ไม่ตายด้วย โอเค หงายเงิบ สกามา สวย อุ้ย สกาไนท์ด้วย เอ้ย มันจะเป็นเหมือนคลิปที่แล้วเปล่าวะ คลิปที่แล้วผมก็ได้สกาไนท์นะ เมืองนี้นะ แล้วผมก็โดนลูดนะครับ ไม่ได้โดนลูดดิ เข้ามาเจอคน ผมก็เลยบวกกับเขา สรุปผมแพ้นะ สกาไนท์เลย สกาไนท์แบบนี้เลยท่านผู้ชม มาดูกันคลิปนี้เราจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่านะครับ อุ้ย เจอ M16 กำลังร้องเพลงชิวๆเลยครับ มาเจอ M16 เฉยเลย โอ้โห ได้ทั้งสกาไนท์ทั้ง M16 ครับทุกคนเซิร์ฟนี้ อย่างเอา มาครับทุกคนต่อ เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกว่าเสียงเกมมันดังกว่าเดิมวะเนี่ย มันรีเซ็ตการตั้งค่าเองเหรอ โอเคครับ ตุย โอเค ได้สกามาอีกครับ เอ้ย มือทองอยู่นะ เอ้ย มันได้สกามา2กระบอกเหมือนคลิปที่โดนรูดเลยว่ะ <laughs> คลิปนี้จะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่านะ หวั่นอยู่นะ หวั่นอยู่นะ หวั่นว่าจะเป็นแบบนั้นอยู่นะ โอเค มาท่านผู้ชม ยิงกันต่อครับ มาดูกันตัวนี้จะได้สกาอีกหรือเปล่า มือกำลังทองเลย ถ้าสกามานี่แบบ ดวงมาจัดเลยนะวันเนี้ย ตุย โอเค RA เฮ้ย เดี๋ยวนะ แต่ว่าก็ได้ปืนแบบแทบจะ 100% อยู่นะ ดอลลาร์มาแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอวะ หรือยังไม่ได้ดอลลาร์เลย คลิปเนี้ย ลืมนะครับ ไม่ใช่อะไรเปลี่ยนเซิร์ฟบ่อย สมองเบลอหมดแล้ว มาครับทุกคนต่อกันเลย ตัวที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แล้ว ไม่ได้นับ น่าจะตัวที่7หรือเปล่า หรือ6 ไม่แน่ใจ อ่ะ ทำไมเสียงค้างวะ โอเค อุ้ย สกา โคตรโหด เรทวันนี้โคตรโหดท่านผู้ชม เรทดีจัดเลยอ่ะ มาดูกันตัวสุดท้ายเราจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกหรือเปล่า <laughs> จะเจอคนแล้วแบบดวลกับเขาแพ้อีกหรือเปล่า ที่จริงผมดิสก็ได้นะคลิปนั้นนะ แต่ผมใจสู้ไง <laughs> ผมอยากลองไง ว่าผมเลย เพราะว่าผมคิดว่าเขาอ่ะไม่เห็นผมเว้ย ผมก็เลยดักรออยู่หิน แต่สรุปเขาเห็น ก็เลยได้บวกกันนะครับ สรุปผมแพ้นะ โอเคไปทุกคน เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟยิงบอสต่อ น่าจะได้อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ มาทุกคนตัวสุดท้ายของคลิปนี้ครับ มาดูกันเราจะได้สกาหรือเปล่านะ ถ้านับรวมกระบอกนี้ด้วยแบบ เป็น4กระบอกเลยนะเนี่ยทุกคน นะ แต่มันไม่ได้อยู่ในคลิปไง <laughs> มันเป็นตอนที่ผมวิ่งมาประจำเมืองไง โอ้ โคตรเบื่อเลย ไอ้สัตว์ โอ้ ขอเป็นคำหยาบครับท่านผู้ชม มึงจะหยุดมึงก็ไม่หยุด ตรงที่มันสุดอะ แล้วกูก็พูดตอนกูยิงปืนเนี่ย เสียงปืนกลบหมดแล้ว แล้วเสียงปืนโคตรดัง <laughs> ไม่ตายด้วย โอเค ปืนตะปูยิงดูไหมทุกคนมันจะตายไหมเนี่ย <laughs> เหี้ยเสียเวลา โอเค ตุยฮะ เอ้ย ได้สกาว่ะ เป็นไง โคตรมือทองคลิปเนี้ยทุกคน ท่านผู้ชมเอ๋ย ผมมือทองไหม ตอบมาให้ชื่นใจผมหน่อยว่าผมมือทองไหม สกา5กระบอกนี่ดูดิ เป็นไง โอ้โห ไม่อยากโม้สักเท่าไหร่หรอกน้องๆเอ้ย <laughs> แต่ว่ากระเป๋ายังไม่เต็มว่ะ มันยังไม่สาแก่ใจว่ะ แต่อยากยิงต่อนะเนี่ย ไม่มีกระสุนแล้วอ่ะทุกคน เจอไซก้าว่ะ เก็บไว้หน่อยแล้วกัน เผื่อได้ใช้ กี่นัดเอ่ย อู้ย กระสุนเต็มด้วย เฮ้ย เผลอๆได้อีก1ตัวนะเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวลองย้ายเซิร์ฟดู เซิร์ฟสุดท้ายนะ ถ้าไม่มีบอสก็ปิดคลิปเลยทันทีนะครับ ถ้ามีก็ยิงแค่นั้นเลย กระสุน เดี๋ยวใช้กระสุนพวก แม็ก 30 ของ ST เอานะครับ น่าจะได้อีกตัวหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าไซก้าใช้ประมาณ 16 นัดนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ตัวนี้ skill ไม่เต็มน่าจะใช้ประมาณ 18 นัดนะ ถ้าเป็นไซก้า อ่ะ มาดูกัน เซิร์ฟนี้ ผมจะขอเปลี่ยนเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่มีขอปิดคลิปเลยแล้วกันนะ ท่านผู้ชม โอเค เซิร์ฟนี้มีเฉยครับทุกคน ตัวสุดท้ายพอดี มีเฉยครับ นึกว่าจะไม่มีซาระ โอเค ตัวสุดท้ายของคลิปทุกคน เฮ้ย เวน <laughs> ดูกันจะได้สกาอีกหรือเปล่านะ ถ้าได้นี่แบบมือทองมากๆเลยนะคลิปนี้นะ ได้ดอลลาร์น้อยมากนะ อ่ะ สการัวเลยแล้วกัน อย่าบอกนะว่าไม่ตายเนี่ย <laughs> เสีย C Max อีกไม่ใช่นะ ต้องตายนะ โอเค โอ้โห ได้ดอนว่ะตัวสุดท้าย อุตส่าห์เอามายิง XP 260ว่ะ 1,500 โคตรไม่คุ้มเลย เสียค่าซ่อมปืนไปเท่าไหร่อะทุกคน อุ้ย เจอ PKM ว่ะทุกคน ไม่ใช่จะได้ยิงต่อเหรอเนี่ย ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะเนี่ย ทุกคน ตัว2ตัวเลยนะเนี่ย อ่ะ โอเค ไหนๆกระเป๋ามันก็ยังไม่เต็มเนาะ เราจัดต่อเลยแล้วกัน PKM มาเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ย มาดูกัน ถ้าเซิร์ฟนี้ไม่มีผมขอปิดคลิปนะทุกคน เพราะว่าเล่นมานานแล้วนะครับ ย้ายเซิร์ฟแบบจนเหนื่อยแล้วอะ นะครับ ดูดิ ยิงไปกี่ตัวเราไม่รู้นะ ได้ดอลลาร์ประมาณ 3-4 ตัวเนาะ แล้วก็สกา 4 กระบอก RA 2 คือมันไม่เหนื่อยตรงไหนเว้ย มันเหนื่อย เพราะว่าผมเปลี่ยนเซิร์ฟอะ แล้วแบบกว่าจะได้ยิงแต่ละเซิร์ฟอะ ดีอยู่หลังๆมามันเจอแบบติดต่อกัน เอ้ย มีว่ะทุกคน เหมือนโชคจะเข้าข้างให้ผมฟาร์มต่อว่ะ มาทุกคน ตัวสุดท้ายจริงๆแล้วนะ เพราะว่ากระสุนหมดจริงๆแล้ว ไม่ใช่ว่าวิ่งเข้าไปปุ๊บเจอ PKM อีกกระบอก ไม่ใช่นะ ยังไม่ได้ปิดสักทีนะคลิปนะ <laughs> ตุย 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 โอเค อุ้ย สกาสวย ต้องงี้สิน้อง โคตรเอาท่านผู้ชม เอาเรื่องจัด โอเคทุกคน สรุปคลิปนี้ก็ได้สกามาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ได้มา 6 กระบอกนะ อีกกระบอกหนึ่งไม่นับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในคลิป สรุปได้สกาไข่มา 4 สกาไนท์ 1 ครับท่านผู้ชม แล้วก็ RA อีก 2 กระบอกครับ สรุปปืนได้กี่กระบอกเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 ปืนได้ 7 กระบอก แล้วก็ M16 นี่ drop พื้นเนาะ แล้วก็ M4 Semi เราเอามายิงบอส แล้วก็ได้ดอนประมาณ 3-4 ตัว สรุปคลิปนี้ก็ยิงไปประมาณ 12 11 ตัว 12 ตัวประมาณนั้นนะทุกคน ก็อิ่มมากๆนะครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะ ปิดคลิปตรงนี้เลยเพราะว่าปลอดภัย 3 คนนี้อยู่ในตี้ผมหมด <laughs> 2 คนดิไม่ใช่ 3 คน อยู่นอลากับแอร์พอร์ตนะ เมืองคนเล่นเยอะนะครับ แคมปัสนี่ไม่เกี่ยวนะ มันค้างนะครับ ไปทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปเด้อ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ เจอกันคลิปหน้าครับผม